ที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายพีระทองโพ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 4 พร้อมคณะ ลงพื้นที่สนับสนุนการตรวจราชการแบบบูรณาการ ตามโครงการฝึกอบรม หลักสูตรผู้ช่วยผู้ตรวจราชการมืออาชีพ ประจำปี 2567 ที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ พร้อมกับบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง ยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ ตามโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ช่วยผู้ตรวจราชการมืออาชีพ เพื่อสร้างองค์ความรู้ วิสัยทัศน์ ประสบการณ์ พัฒนาทักษะและสมรรถนะ ในการปฏิบัติงานสนับสนุนการตรวจราชการ ตลอดจนสร้างเครือข่ายในการประสานงาน การตรวจราชการเพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดิน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน พร้อมทั้งการศึกษาดูงานด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ จากการบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง ยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ได้พัฒนาและยกระดับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์มีกลยุทธ์ตามประเด็นการพัฒนาจังหวัด ปี 2566 ถึง 2570 โดยการใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย โดยนำสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพของจังหวัดจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดย 5F ได้แก่ 1. อาหารไทย 2. ผ้าไทยและแฟชั่น 3. ภาพยนตร์และวีดิทัศน์ 4. มวยไทยและศิลปะการป้องกันตัว และ 5. เทศกาลประเพณี